สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้มาพบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับ วันนี้ก็จะมารายงานราคายางพารา ประจำวันที่ 27 ถึง 29 ตุลาคม 2566 อันดับแรกจะพามาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ 53 บาท 90 สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาอีก 10 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 50 บาท 90 สตางค์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีวันนี้ 54 บาท 19 สตางค์ ปรับลดลงมาที่ 64 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 51 บาท 19 สตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อน 57 บาท 24 สตางค์ ปรับลดลงมาที่ 46 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 54 บาท 24 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ 47 บาท 11 สตางค์ ปรับลดลงมาที่ 32 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 44 บาท 11 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 50% สดวันนี้ 23 บาท 55 สตางค์ ปรับลดลงมาที่ 16 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 20 บาท 55 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมง 25 บาท 91 สตางค์ ปรับลดลงมาที่ 17 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 22 บาท 91 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 65% ค้างคืน 30 บาท 62 สตางค์ ปรับลดลงมาที่ 20 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 27 บาท 62 สตางค์ และยางเครปยางก้อนถ้วยวันนี้ 35 บาท 33 สตางค์ ปรับลดลงมาที่ 24 สตางค์ ราคาท้องถิ่นอยู่ที่ 32 บาท 33 สตางค์นั่นเองครับ นี่ก็คือราคายางพาราวันนี้เราก็ไปชมการซื้อขายยางพาราต่างประเทศกันเลยนะครับ